สวัสดีปีใหม่นะครับ เพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้ายังไม่ได้สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการเนาะ ทีแรกแอดก็ ว่าจะปล่อยเพลงและให้เพื่อน FC นะครับ ไปดู <laughs> หน้าแอดในเพลงเนาะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้นะครับเนาะก็มีเพจนะครับ เพื่อน FC ส่งมาให้ดูนะครับ ก็ ไม่ใช่แอดนะครับ แต่ว่าเขาเอาทั้งชื่อแล้วก็รูปแอดไปลงนะครับ แอดก็เลยต้องเปลี่ยนรูปใหม่นะครับ เป็นรูปที่แอดนั่งอยู่บนนู้นนะครับ ยอดโบสถ์ตอนที่ขึ้นไปเทปูนเนาะ ก็ แอดมีแค่ช่อง YouTube ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ กระแสตัวเลขความฝันนะครับ ต้องบอกว่าชนกันหลายที่แล้วก็ อุ้ยฝันดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็แอดก็เลยต้องทีแรกว่าจะไม่ลงนะครับ เพราะคลิปมัน หวยชอบออกย้อนนะครับ ย้อนงวดก่อนนู่นนะครับ 89 น้องโอโซนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า สวัสดีครับน้องรัฐ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยยังไงเนาะตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้กลับเนาะ เพื่อน FC เนาะน่าจะจำน้องรัฐได้นะครับ น่าจะงวดไหนไม่รู้ที่นาโรดมาเล่าฝันตรงนี้ ว่าน้องรัฐตอนนั้นทำงานอยู่ที่ไหน
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีและฝันว่ามาไหว้หลวงปู่ที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
กุฏิหลวงปู่ปุย แล้ววันนั้นถ้าจำได้ก็คือมีเหมือนมีงู
มีงู
ใหญ่เนาะ
งูใหญ่
โอ้เลื้อยออกมาจากในศาล
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเลื้อยมาก็เหมือนประมาณเอาหัว <laughs> จะว่าหัวงู คือมาพาดตรงหัวน้องรัฐเนาะ
ใช่ค่ะ
คือมาทับไว้แต่หัวงูใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ค่ะ
แล้วก็มองเห็นเลขงวดนั้นเลข
91
โอ้แต่ปรากฏว่างวดนั้นเลขไม่ออก
ใช่ค่ะ ไปออกอีกงวดต่อไป
แล้วมาออกงวดถัดไป
ใช่
โอ้โหแล้วฝันงวดนี้ต้องบอกว่าเพื่อน FC ไอ้ฝันงวดนั้นอะที่แอดมาถ่ายแม่น้องรัฐเนาะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดตั้งแต่แอดทำมาไม่เคยเจอนะเหมือนมีคลื่นอะไร วิ่งผ่านหน้ากล้องอะ
ค่ะ
นะถ้าใครจำได้เนาะ แล้วครั้งนี้ฝันนี้ก็เหมือนกับฝัน กลัวจะเป็นเหมือนงวดนั้น
ใช
เนาะ
่
เดี๋ยวยังไงครับน้องรัฐเล่าฝันก่อนเลยครับเอาฝันงวดที่แล้วก่อนเลยก็ได้ครับ
ฝันว่า
มันต่อเนื่องกัน
เห็นยายแกนั่งเข้าทรงค่ะ
อืม
แกก็เลยบอกเลข
อืม
9779แกก็ย้ำว่าให้ซื้อแต่มันไม่ออก
อืม อืม
มันมาออก98ค่ะ
อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วงวดนี้ล่ะครับฝันต่อยังไง
ก็เลยซื้อไว้7997
อ๋อซื้อไว้แล้ว
ใช่ค่ะ ก็เลยกลับมาบ้านก็ฝันอีก
อืม
ฝันว่างานแต่งมีคนแถวบ้านมาขอนี่แหละค่ะ
อ๋อคือ
คนเต็มบ้านเลย
อ๋อมาเต็มบ้านเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ แต่งชุดเจ้าสาวเลยค่ะ เขามาขอ
อ๋อ ก็คือว่าได้แต่งมางั้น
แล้วก็ ค่ะได้แต่งค่ะ สินสอดก็เต็ม แล้วก็ ยายคนเดิมมานั่งอยู่ข้างๆงานแต่งนี่แหละค่ะ เขาก็ย้ำที่เสียไปแล้วค่ะ
คือยายนี้ เสียชีวิตไปแล้ว เสียไปนานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ มาย้ำบอกว่าให้ซื้อ97นะ
อืม คือย้ำนี่ย้ำตรงกลางงานแต่งเลย
ใช่ค่ะตรงกลางงานแต่งเลยให้หนูซื้อ 97ค่ะ
อ๋อ คือให้ซื้อตัวเดิมเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะให้ซื้อตัวเดิม
อ๋อ โหซื้อเลขนี้ไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าได้แต่งจริงๆด้วย
ได้แต่ง
มีสินสอดอะไรไหมในฝัน
มีค่ะแล้วก็มีตา ในคนในงานนั่นแหละเขาถามผู้ชายว่า รักกันมากี่ปีแล้ว
อืม
แล้วตาคนนั้นก็บอกโอ้แล้วแฟนคนที่ว่ามาขอ
อืม
เขาบอกว่ารักมา3 ปีแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลย <laughs> แต่ก็ได้แต่งงานค่ะ
อืมอืม อืมแล้วหลังจากนั้นมีฝันอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ว่าโดนจับอะไรเงี้ย
อ๋อฝันว่าโดน บ้านอื่นจับไว้แล้วมีผู้ใหญ่
อืม
ไปเอามา
อ๋อบ้านที่ชื่อกอไก่เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าใครฝันเห็นบ้านนี้ต้องมีเลข 9ว่างั้นนะเออเนาะ
บ้านใช่ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนไปเอามากับเมียผู้ใหญ่
อ๋อคือไปไถ่ตัวเรามา
ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม โดนจับที่บ้านกอไก่นะเลข 9เออเนาะก็ถือว่าฝันย้ำเนาะ
บ้านกอไก่ ใช่ค่ะย้ำ3 วันติดกันเลย
3 วันติด
ใช่ค่ะ
โอ้ ก็แค่นี้ใช่ไหมน้องรัฐ
ใช่ค่ะ
โอ้โหครับเพื่อน FC เนาะ ก็ แล้วบ้านเลขที่เลขอะไรฮะ
บ้านเลขที่161ค่ะ
161
ใช่ค่ะ
โอ้คนมาเต็มบ้านเลยเนาะ
คนมาเต็มบ้านเลย
ยังไงวันนี้ก็ ต้องขอบคุณน้องรัฐเนาะ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC นะครับที่ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ก็ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณานะครับเลขนี้ก็น่าจะ มีกระแสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าน้องรัฐฝันเลขนี้เรียกว่า ตั้งแต่งวดที่แล้ว
ใช่
ยายคนเดิม
ใช่ค่ะ
และก็มาบอกงวดนี้อีกมาย้ำเลขเดิมอีก
ใช่
ว่าเลขนี้จะมาหรือเปล่านะครับจะเป็นเหมือนงวดที่
ที่ผ่านมาใช่
91 งวดนั้นไหม แล้วเมื่อกี้ตอนที่ น้องรัฐไปไหว้หลวงปู่ปุย
ไปไหว้หลวงปู่ ไม่รู้ใครมาจุด
มีคนไปจุดธูปไว้
เอาไว้ใช่ค่ะ797
797โอ้ย ตรงกันอีกแล้ว อ๋อเอาละครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขนี้จะออกเหมือนงวด91หรือเปล่านะครับเนาะ เอาละครับเอาวันนี้ก็ขอบคุณน้องรัฐมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ